นิตยสารสารคดี บริษัทวิริยะธุรกิจจำกัด นิตยสารสารคดี เป็นนิตยสารที่มุ่งเน้นบทความแนวสารคดี ครอบคลุมทั้งเรื่องธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ บุคคล ชีวิต ศิลปวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และรณรงค์ส่งเสริมเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน โดยมีคอลัมน์เฉพาะด้านพลังงานหลายคอลัมน์นำเสนอข้อมูลอย่างละเอียดลึกซึ้ง ในรูปแบบที่ไม่เป็นวิชาการมากเกินไป เพื่อให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจเนื้อหาได้อย่างง่าย มีจุดยืนในการให้ปัญญาและความรู้ มุ่งหวังให้ผู้อ่านได้รับความรู้และความบันเทิงไปพร้อมกัน โดยให้ความสำคัญกับ สาม สิ่งคือ เนื้อเรื่องมีคุณค่า และข้อมูลที่น่าเชื่อถือ นำเสนอโดยยึดถือคุณธรรมและจรรยาบรรณ การออกแบบและการจัดรูปเล่มอย่างพิถีพิถันได้มาตรฐาน ตลอดจนให้ความสำคัญกับภาพถ่ายที่มีคุณภาพ บอกเล่าเรื่องราว และสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกได้เป็นอย่างดี มีการนำเสนอเนื้อหาด้านการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนอย่างต่อเนื่อง มีผลต่อความน่าเชื่อถือและความเข้าใจได้เป็นอย่างดี